ค่ะ ชื่อนางสาวหัสยาพรผาสุขเลิศนะคะ เป็นครูกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณและคอมพิวเตอร์ค่ะ ค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะ ก็คิดว่าหลังจากที่ได้อบรมไปแล้วนะคะ น่าจะได้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับ Minecraft Education นะคะ ที่สามารถไปปรับประยุกต์ในการเรียนการสอน อย่างที่บอกวิชาวิทยาการคำนวณเนี่ยก็คือแบบน่าจะได้ใช้เต็มๆนะคะ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องทั้งเรื่องของการ coding นะคะ หรือว่าการเขียนโปรแกรมนะคะ สามารถไปปรับประยุกต์ใช้ได้ค่ะ ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับ Minecraft Education นะคะ ตอนแรกต้องยอมรับก่อนว่าเคยแค่เห็นแต่ว่ายังไม่เคยได้ใช้นะคะ แต่พอได้มาลองใช้ก็คิดว่า Minecraft ก็น่าจะเป็นอีกสื่อตัวหนึ่งที่เราสามารถนำไปใช้ในการเรียนการสอน และเด็กๆก็คิดว่าเด็กๆน่าจะมีให้ความแบบสนใจนะคะ เพราะว่าเด็กน่าจะชอบ เพราะว่าขึ้นชื่อว่าเกมนะคะ เขาก็น่าจะสนใจค่ะ ก็น่าจะไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ เช่น อาจจะใช้ในเรื่องของการสอนในเรื่องของการแก้ปัญหาโดยการเขียนโปรแกรมนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ coding ต่างๆ ให้เด็กรู้จักการวางแผนการจัดลำดับขั้นตอนความคิดมีค่ะ เพราะว่าสื่อยิ่งน่าสนใจก็จะยิ่งดึงดูดให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดความสนใจในการเรียนรู้นะคะ ค่ะ ก็อยากจะขอบคุณทางสพฐนะคะ และมทรธัญบุรีนะคะ ที่ให้การสนับสนุนโครงการดีๆนะคะ โครงการ Metaverse โลกเสมือนจริงนะคะ อันนี้แล้วก็หวังว่านะคะทางสพฐหรือว่ามทรธัญบุรีนะคะ จะมาจัดโครงการดีๆอย่างนี้ให้กับทางโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งค่ะ